ที่นั่งดีมากค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังคุยกับ คนเนี้ยเขาดิฉันติดตามเพจอยู่เขา ที่นั่งโอเคมากเลย ตอนนี้เราถึงที่นั่งแล้ว ห้องน้ำสะอาดมาก โอ้นี่ล้างมือล้างหน้าได้ ยอดเลย ใสหน่อย ห้องน้ำสะอาดมาก มีที่นั่งสำหรับเด็ก สั่นมากเลยอะ พามาดูห้องน้ำในรถไฟนี้ work มากเลยอะสะอาดมากเลย มีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สเรียบร้อยเลย เป็นรถไฟมาจากญี่ปุ่นนะคะ นี่มีกระดาษทิชชู่เรียบร้อยนะคะสะอาดมากว้าวยอดยอดยอด แล้วก็มีปุ่ม เนาะว้าวโอเค นาดมากทั้งขาเราทั้งมือเรามีอำนาจ มีอะไรเขาเรียกนะ คุณคะคุณยืนแค่นี้ค่ะคุณกลัวมันไหมเนี่ยประตูมันเปิดเองเนี่ย เราก็ตื่นเต้นกับรถไฟของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็สามารถจะหมุนที่นั่งได้ คือปรับว่าหันมาคุยกันอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันมาหรือว่าปรับกลับไป อุ้ย
สวยงามมากเลยอ่ะ
ที่รถไฟบอกว่าเดี๋ยวเจ้าวาดจะมารับกลุ่มท่องเที่ยวรถไฟคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ไข่แก้บน
ไม่เท่าไหร่จ้าคุณแม่
ขออนุญาตถ่ายเลยนะคะ จริงๆแล้วองค์หลวงพ่อโสธรสร้างงานในชนบทแถวนี้แล้วก็ มีโรงพยาบาลด้วย ก็มีการ ขายอาหาร นี่ลูกละ10 บาทเอง มะพร้าว มาเที่ยวกันนะคะ นี่ทำใหม่ๆนะคะ กระมังนี้กำลังจะใส่ห่อย่างนะคะ ไปตัดเสร็จแล้ว นะ อันนี้จะต้องเลือกใบหน่อยนึง ใบสวยๆคู่กัน น่ารักจังเลยกะละมัง
สะเดาวค่ะ เอาสะเดาวกี่กรัมคะ
เขาควาย นี่ขนมเขาควาย
ฝีมือคนไทย
นี่
<laughs> จ้าจ้า
<laughs> หยอดให้ดูนะ ฝรั่งก็ต้องหัดเรียนทำเขาอยากทำ
อ๋อค่ะ
ยังมีบางคนเขาสอนอาชีพไทยไงโอ้พูดภาษาอังกฤษเป็นก็ดีไปเลย
ค่ะ
น่ากินไหมล่ะคะอร่อยด้วยนะคะ
จะเข้าปีใหม่แล้วก็จะตรุษจีนนะครับดังนั้นญาติโยมมาถึงแล้วนะครับก็ขอเชิญนะ ทางในโบสถ์ นะครับตอนนี้เรากำลังจะตกแต่ง ภายในเพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษ ไปนะครับทุกๆปี แล้วเราก็จะจัดเป็นปกติ
แก้ ปีชงหน่อยค่ะ
ให้สวย
ชง150 บาท
หมดนะครับสำหรับเทศกาลนะครับเรียกว่า
กรอกในนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ติ๊ก
ไปเขียน
แล้วเดี๋ยว
จุดที่7ค่ะ
เขียนเสร็จแล้วก็มาไว้ไหน
อธิษฐานตรงนั้นเลยค่ะในห้องนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปที่จุดที่7
เต็มนะ นะครับมีความ ให้ชีวิตเรามีความ
มาแก้ปีชงแล้วรู้สึกน่าจะสบายใจขึ้น เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีชงของเรา จุดที่7เทพเจ้า โอ้บรรยากาศ ยอดเยี่ยมมาก อากาศดีมากค่ะ อากาศร้อนแต่ว่าอยู่น้ำนี่สวย ชอบชอบชอบ สดชื่นมากอะ แมวกวักแมวกวัก คือว่า
โต๊ะด้านหน้านะครับ
ได้ไข่เจียวด้วยแล้วก็ส้มตำปลาดุกฟ
เดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังมาอย่างที่บอกครับไข่เจียวทำยากนิดูนึงนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็มี
เดี๋ยวยำคะน้าจะไปก่อนนะครับ
ยำคะน้ากุ้ง โอเคนะ
ไก่หมดแล้ว
ราคา 1,999บาท
ระวังหลังนิดนึงนะครับ
อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เลยร้านอาหารมา ร้านอาหารออโต้บาร์ คนขายอยู่กับคนของสวยๆอ่ะ คนขายอ่ะ
ไข่ต้มด้วยนะ
อันนี้ขายยังไงเหรอ ดอกบัวเนี่ยสวยนะ ดอกบัวอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ คู่ละ400ฝีมือ
อันนั้นคู่ละ500
ขนมถุงทองครับ เป็นกระทะแบบโบราณนะ เพราะว่าเป็นกุยช่ายอร่อย คนในรถไฟบอกต้องซื้อเจ้านี้ มีหลายรส ของฝากของฝาก60 60
ไม่ใช่หมอช้าง
เนี่ย
ออส ออสเดี๋ยวป้ายาจะปล่อยเด็กสักคนมีคาถาไหม
มี
มีใช่ไหม
นี่
คาถาว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
ที่ ให้ปลาบูทองด้วยนี้
เอาไปเอา เดี๋ยวนี่ส่งไปตามเนี่ยสไลเดอร์เนี่ย นี่มาไปดูนี่ เดี๋ยวจะส่อง
ปลาหมอ
รับรอง
ลงเรือนี่นะคะ เราจะไปล่องน้ำกันตามทริปของเขา ตอนนี้ให้เดินตลาด10 นาที
วนรอบเกาะทุกวัน แต่นี้กรณีพิเศษ ที่เรานั่งอยู่เป็นกรณีพิเศษเนี่ยตลาดน้ำมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ถึงเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ที่สุดท้ายแล้วนะ ใหญ่มากนะ
ย้อนแสงค่ะ
วัดสุดท้ายที่จอดมี พญานาค สีแดง
เขียวเหลืองแดง
Yeah. Yeah.